เอา เอา แม่ สวัสดีนะครับ สวัสดีวันเสาร์นะครับ เดี๋ยวจะทำความสะอาดโมเมนะครับ งานนี้ อึ๊บ เมจ๋า เมจ๋า เม เมจ๋า อ้อยนะครับ อ้อย เดี๋ยวควาญเขียวขออนุญาตทำความสะอาดให้โมเมก่อนนะครับ นี่เลยพ่อ เฮ้ย เมจ๋า เมจ๋า เม เมจ๋าเร็ว เมจ๋า มา นี่มา เมจ๋า เม เมจ๋าจ๋า มา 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 เมมา มา มา นี่ โอ้ย โอ้ย ครับสวัสดีนะครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับ สวัสดีทุกๆกำลังใจนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ เมจ๋า เมจ๋า เม เมจ๋า เหนื่อยไหมครับ <laughs> โมเมว่าไม่เหนื่อยครับ ควานเขียวเหนื่อยกว่าครับ <laughs> มานะมา เมฮะนะมา สวัสดีครับ เมจ๋า จ๋าสวยหน่อยครับเมจ๋า เม เมจ๋า จ๋า สวัสดีนะครับสวัสดีทุกๆกำลังใจเลยนะครับ ก็ เป็นกิจวัตรประจำวันอย่างนี้ครับชีวิตควานช้างนะครับ ก็ตัดหญ้าทำความสะอาดให้ช้าง จะวนอยู่อย่างนี้นะครับทุกๆวันครับเป็นประจำเลยครับ เป็นทุกๆวันเลยนะครับเช้าขึ้นมา ตัดหญ้าช้างทำความสะอาดให้ช้าง ที่นอนครับนี่ครับก็จะประมาณนี้ นี่ สวัสดีควานเขียวสวัสดีเมจ๋ากอดกอดกอดครับผมขอบคุณครับสวัสดีนะครับ ขอบคุณนะครับทุกๆท่านขอบคุณทุกๆกำลังใจครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณนะครับ FC ทุกๆท่านครับ เยอรมันตีสองโหขนาดตีสองท่านยังไม่นอนครับ เป็นอะไรที่รักช้างมากครับเป็นคุณพี่กอบนะครับขอบคุณนะครับ สวัสดีนะคุณพี่นุจรีนะครับสวัสดีนะครับ สวัสดีเมสวัสดีจ๋าหนาวไหมไม่หนาวครับคุณพี่รัชดาครับไม่หนาวครับ ไม่หนาวครับ เดี๋ยวนี้ก็จะร้อนมากกว่าหนาวแล้วครับตอนนี้ หนาวช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาสามอย่างมากก็อาทิตย์หนึ่งครับ นี่ก็จะร้อนแล้วครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับทุกๆท่านนะครับ อร่อยไหมมี ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีจ้า ครับผม เมื่อคืนควาญเขียวฝันเกี่ยวกับช้างด้วยครับเมื่อคืน วันนี้เป็นวันที่ฝันร้ายกลายเป็นดีแน่เลยครับวันนี้ ขอให้เฮงครับ ไม่เคยฝันนานแล้วครับ เกี่ยวกับโมเม เกี่ยวกับช้าง แต่เมื่อคืนฝัน ได้ขี่โมเมแล้วครับ วิ่งหนี เป็นอะไรที่แบบ อื้อหือ ยอดครับ เมื่อคืนครับ น่าจะดีครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณนะครับ ทุกๆ ท่านครับ ขอบคุณนะครับ เมจ๋า ขอบคุณนะครับ เมจ๋า เมจ๋า เม เมจ๋า หนูอ้วนขึ้นทุกวันนะเนี่ย ขอบคุณครับสำหรับแตงโมครับ พี่ลินนะครับ ก็ยังไม่หมดครับ ควาญเขียวก็จะให้กินทุกๆ วันนะครับ ยังเหลืออีกประมาณ 2-3 วัน 2 วัน ขอบคุณมากๆ เลยครับพี่ลินนะครับ ครับ เดี๋ยวควาญเขียวก็ขออนุญาตจะไปเตรียมความพร้อมจะไปทำงานต่อครับ อาจจะไปหาชื่นใจหรือไปมงคลต่อเนี่ยครับ ขอบคุณนะครับ ทุกๆ ท่านนะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกๆ กำลังใจครับ สวัสดีครับ